สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมครั้งกับมิสเตอร์ Spoie ผมกับเกม War Selection นะเกมที่คล้าย Age of Vampire ผมเกมที่เปลี่ยนยุคไปเรื่อยๆนะเกมนี้ก็จะเป็นเกม RTS นะครับผมวางแผนรบนะเกมนี้ผมเพิ่งเล่นมาได้แค่วันสองวันเองเล่นยังไม่เก่งเลยนะก็นะมีประเทศให้ซื้อหลายประเทศเลยตอนนี้ผมยังเป็น free to play อยู่นะครับก็นะสายฟรีเนาะก็เล่นแบบฟรีๆไปใหญ่ผมเล่นแบบ team match วันหนึ่ง1ต่อ1นี่ไม่ไหวครับแล้วก็ free for all นี่ก็ยังไม่ไหวผมก็เลยเล่น team deathmatch ไปดีกว่าโอเคมาลุยกันเลยครับก็นะผมเท่าที่เล่นมานี่ชนะนับครั้งได้นะผม2-3 ครั้งเนี่ยตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะรอดไม่แน่ใจนะเพราะผมก็เพิ่งเล่นด้วยไงมือใหม่ผมเดาไปงั้นแหละบ้านต้องอย่าสร้างติดแม่น้ำนะครับผมถ้าเป็นไปได้สร้างบริเวณนี้เพราะเดี๋ยวมันเอาเรือมาโจมตีบ้านได้สร้างบริเวณนี้ก็ได้แต่มันก็เอาคนมาอันนี้ก็ได้นี่หว่าผมโดนโจมตีบ่อยมากเลยที่ว่าชอบเอา พวกทหาร Stone Age มาลุยเป็นอะไรที่แบบเนี่ยทหารยุคหินเนี่ยอันนี้ก็สร้างไปนะครับเดี๋ยวรอสร้างสักแป๊บนึงสร้างสี่หลังเพื่อสร้างไอ้วัดนะครับผม temple วัดหรือวิหารนี่ได้คนมาแล้วเอาไปขุดไม้นะขุดไม้จะแยกให้มันไปขุดอาหารด้วยคนหนึ่งมาไว้นี่แหละอันนี้สร้างคนเดียวมันจะช้าหน่อยครับต้องสร้างอย่างน้อย4คน3 4 5 5 5เนาะเปิดอันนี้ด้วยได้รู้ว่าเจอไหมอาณาเขตนะครับมันคืออาณาเขตโอเคไหม3คนไปหาอาหารในวัดแล้วตามจริงสร้างบนนี้ดีกว่า น่าจะยิงไม่ถึงนั่นแหละทีนี้ก็ไฟพิชที่รีบสร้างเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาบุกนะนี่สร้างได้4แล้วสร้างอีกสัก4 4ก็เดี๋ยวสร้าง warehouse ไว้ตรงไหน warehouse ไว้นี่เอาเป็นยุโรปผมขี้เกียจเล่นเอเชียเพราะว่าปัญหาอาหารยากเจอแล้วเหรอครับไม่ต้องตามไปเคไป หาไม้ก่อนเลยสร้าง fire pit สัก2ค่อนข้างช้าเนาะเคสร้าง5เลยเพราะว่าอัพยุคอยู่ไงครับมันเลยใช้ไม้500ต้องค่อนข้างทำเวลาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน โหโอเคอันนี้สร้างไวมากเมื่อกี้สีเหลืองมาเจอเราใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูสีเหลือง3หลัง4หลังอยู่เหมือนจะเน้นต้องกลัวสีน้ำเงินไว้อะมี3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 3หลังสีน้ำเงินน่าจะมาแนวบุกบ้านยุคหินนี่เลยดังนั้นต้องระวังสีน้ำเงินไว้อัพคนก่อนลงตาเลย แล้วก็ ไม้450เลยเหรอ เปลี่ยนที่เก็บ ให้มาเก็บใกล้ๆหน่อยครับเพราะว่ามันได้ทรัพยากรที่รวดเร็วขึ้นเวนแล้วมันอ้อมไปทางนี้เลยนะอันนี้ไม่ต้องอัพครับเพราะว่ายุคหินหมาเวนเสือเวนใกล้ๆพอละนี่ต้องระวังพวกสัตว์ป่าไว้ด้วยนะครับสัตว์ป่านี่ช่างอันตรายโอเคอัพนะอัพสิพอลืมไป คนหมดลืมไปจะต้องสร้างที่เก็บข้าวใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวอัพคนก่อนเงินมันน้อยหอกครับ650คนหอกแล้วเรียบร้อยหรือว่าค่อยอัพหอกดีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อหมดมาอีกแล้วคนตูตายหมดตีมันดิหลุมฟาดเสือครับ คนตายหมด เสือไม่กลัวตีนมากใกล้ๆกัน ผิดโอเคไปหาปลาไปอีกสัก2อันนี้เลย เยอะเลย มานี่ได้เวลาทำ ไร่ทำนาละอันนี้ก็อัพบ้านหน่อยแล้วก็อันนี้เหลืออัพคนต้องมีอาหารก่อนโอเค10คนมานี่มานี่สิ นี่มานี่ปึ๊บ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 สร้างให้ไวขึ้น คุณจะได้มีข้าวส่วนนี้มา ตัดไม้ครับตัดไม้ตัดไม้จริงๆยุคนี้ต้องเอาอันนี้แล้วนะเหล็กเพราะไม่งั้นอัพยุคไม่ได้ โอเค อ่ะมานี่สัก3ลำพอละอ่ะเผ่า warrior เราต้องอยู่รอด ตอนนี้ขาดไม้อย่างรุนแรงนะครับโอเคเนื้อพอแล้วผมจะต้องไป หาไม้ยังไงอ่ะนี่ไงนี่หาข้าวไป บ้านมัน limit แล้วอะอัพยุคได้แล้วนะแต่ว่า เราไม่ได้ขุดเหล็กเลยสร้างยังไงให้คุ้มค่าต้องสร้างตรงแล้วก็ไปขุดเหล็ก ไอ้3คนนั้นก็ไปขุดเหล็กเลยอันนี้ม้าหอกคุ้มไหมม้าหอกเฮ้ยมาช่วยดิ มานี่มานี่โอเคขยายทรัพยากรคนหอกดีกว่าครับไปขุดเหล็ก ขุดเหล็กน้อง แล้วก็เดี๋ยวอัพยุคอ๋อเหลือ อันนี้ไม่ได้อัพเพราะว่าผมไม่ได้ใส่มีไปก็เท่านั้นป้อมนี้ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยครับในช่วงหลังๆ ในช่วงแรกๆนี่มันก็ ถ้ามีแค่ป้อมเดียวมันก็ไม่ช่วยอยู่ดีเกะกะเปล่าๆยุโรปแล้วขึ้นยุโรปแล้วขึ้นยุโรปแล้วล่ะครับ มานี่คนนึงว่าจะสร้าง fort ไว้ข้างในหน่อยมันสร้างไม่ได้เพราะเหล็กหมด ไปสร้างบ้านต่อ อันนี้เอาคนจากเนื้อมาหน่อยคนเหล็ก เอาไปส่งเนื้อก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มาส่งขุดเหล็กกี่คนแล้วเนี่ย9คนนะเคไปขุดไม้แทนแค่6คนก็พอที่มันสำคัญก็คือไม้กับ ไอ้แร่ iron เพิ่งมี12คนอยู่เลยเมื่อไหร่จะขึ้นอีกยุคนึง มา ขุดแร่หมดเลยขุดแร่10คนโอเค นี่มานี่ขุดใกล้ๆหน่อย จริงๆควรสร้างในอันนี้ไว้สองหลังนะ แต่เผอิญว่า <laughs> ทรัพยากรหมดโอเค เรียบร้อยอันนี้อีก10คนใช่ไหม worker มานี่ เดี๋ยวไปสร้างไฟ พิษอีกหนึ่งเอาไว้อัปเกรด ออกมาเดี๋ยวมันออกไม่ได้ มานี่ช่วยกันสร้างนี่ ขึ้นอะไรข้างหนาวเนี่ย อ้าวทำไมไม่เห็นนะนี่ถ้าไม่อัพนี่แย่เลยเนี่ย จะหมดแล้วแล้วก็สร้างป้อมไว้ตรงนี้สักหนึ่ง เอาไว้ดูนะครับเปิด map เปิด map นี่ต้องดูเพื่อนเราเล่นนี่สร้างป้อมเยอะมาก ผมยังเล่นมือใหม่อยู่เลย อ๋อฝั่งผมมันมีนี้กั้นอยู่ ดังนั้นถ้าจะปิดก็ ต้องปิดกำแพงไว้ก่อนโอเคส่งคนไปดูลาดราวหน่อยดิ เฮ้ยเหี้ยมีเดวอลแล้ว มีเดวอลแล้ว เขาขึ้นไวมาก Eastern Asia ไหนดูสิ โอ้ยคนงานอยู่นี่ต้องฆ่าคนงานต้องฆ่าคนงานไม่งั้นมันจะอัพยุคได้ โอ้ปอมคนเยอะ ฆ่าคนงาน พวกนายไม่มีคนงานนายก็ไม่รอดแล้วล่ะคนงานคนสุดท้าย ไป ตีบ้านได้ไหมเนี่ยเอ้ายังมีคนนะคนงานยังมีตรงนี้เหรอ ตรงนี้เท่าไหร่20เองอะเอ้า กำลังถล่มบ้านเพื่อนเราเหรอ ไม่นึกเลยนะว่าผมจะได้เป็นฝ่ายบุกนะเนี่ย เฮ้ยมันส่งคนมาอัพแล้ว ส่งคนมาอัดเราแล้ว ไม่นะ อย่ามาตุ๋ยเรา โอเคอันนี้มา อัพกำแพงด่วนๆคนที่เหลือ กลับมาครับ จะรอดหรือไม่ ที่เหลือมันอยู่ไหน ไป อัพคนก่อน แล้วก็มาสร้างกำแพงปิดบ้าน ปิดฝั่งนี้ก็ได้เรียบร้อย325ไม้จะพอไหมเนี่ย160นี้รอย่อโอเคได้อยู่ ใช้ไม้หมดเลย นี่ก็ใช้ไม้ ต้องรอสร้าง เสร็จก่อน อ้าวฝั่งนู้นโอ้ฝั่งนู้นหายหมดแล้วเหรอ Worker AFK เลย จะบอกนะว่า อ้าว อ๋อสีน้ำเงินมันออกไปแล้ว มันเป็นบอทอะดิ อ๋อมันแพ้หมดแล้ว ผมก็นึกว่าผมจะแพ้โอเคงั้น ไม่ต้องสร้างแหละมานี่เก็บไม้หมดเลย เหลือสีอะไรอ่ะ สีเหลือง นี่ป่ะเฮ้ยไปตีงั้นป่ะ จบโอ้นักดาบเว้ย จบแล้ว easy ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ น่าจะเล่นอยู่รอบเดียวแหละเกมนี้มันเกมนานอยู่นะถ้าเกิดเจอตาที่ตึงๆเจอทีมที่ดีก็เล่นจบไวถ้าเจอทีมที่ไม่ดีก็เล่นจบช้าหน่อย อย่างเจอถ้าเจอ คนเล่นแบบผมนี่ก็น่าจะจบช้าหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งเล่นใหม่ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะผมก็ ไปละขอให้เล่นได้สนุกนะครับเกมนี้เป็น free to play นะหาโหลดมาเล่นก็ได้เพราะว่ามันเสียตังค์ซื้อประเทศไง500กว่าบาท <laughs> ได้ทุกประเทศเลย แน่นอนว่า500คุ้มเนี่ยเพราะว่ามันได้8ประเทศแต่ว่าถ้าเกิดไปแยกซื้อเองก็นะมันก็ต้องเลือกประเทศให้ดีๆหน่อยมัน100กว่าบาทเองผมแนะนำเยอรมันผมจีนแล้วก็อินเดียแค่นี้แหละไปละผมครับ